เอา เงินก็รวย เพื่อนมาวางแล้วก็ออกเกมไปแล้วเนี่ย นี่คือส่วนที่ผมวางให้ อันนี้เพื่อนวางอีกแล้ว มันตอนไหนจะจบเรียกเรียนเลทแล้วเนี่ย หัวแดง แล้วตก อัดยาวๆเลยดีกว่า เดี๋ยวผมวางสูงตัว เออ แต่มันวางไม่ได้อยู่ดี ผมต้องการตัวเร็วๆอ่ะ นี่ลบไฮเปอร์อุ้ยขีด-1ด้วย เงินหมดแล้วไม่ อ๋อต้องการแล้วใช่ไหม นี่คือชีส ชีสก็จำเป็นแค่ตัวหนึ่ง เอาชีสมาสักตัวเดียวพอแล้วกัน นี่ก็จะกดยาก จะกดยากมากเลยหายเคส ขายตัวนี้ ขายพีเซน ขายพีเซน เหลือพีเซนตัวเดียว แค่นี้พอ ขายพีเซนแล้วก็เหลือพีเซนตัวเดียวนะครับ เอานี่มันไฮเปอร์ดีกว่า ผมจะเปลี่ยนไฮเปอร์เป็นไฮเปอร์เหล็ก ผมจะเปลี่ยนเป็นไฮเปอร์เหล็ก มันเป็นเหล็กเลยอ่ะ ก็ต้องวางไฮเปอร์เหล็ก อ่ะตรงนี้ กระเด็นมาละ นี่ปึ๊บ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  กันละกันละเออกันละ มันต้องวางไฮเปอร์เหล็กตัวหนึ่งตรงนี้ นี่คือไฮเปอร์ ตอนนี้เรากำลังอ้าว นี่มันตัวที่เลือดเยอะๆนี่นะ เลย เราจะวางเป็นตัวที่เรือ เทพต้องเอาตัวตีเร็วๆมาด้วยนะถ้าไม่มีตัวตีเร็วๆก็จะแพ้ไปเลย นี่เลย เซตของผมมันประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เลย นี่แหละ มีเชฟตัวหนึ่ง เชฟตัวที่เนี่ยเชฟข้างล่างมีหกตัวเนี่ย ก็ปลาหมึก สวัสดีเจ้าปลาหมึก สวัสดี สวัสดีเจ้า cameraman อุ่นไหมเนี่ย อุ่นน่าจะอุ่น สวัสดีเจ้าฉลาม สวัสดี โอ้ ตอนไหนมันจะจบวะเนี่ย 45ใช่ไหมเนี่ย งั้นผมต้องวาง hyper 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 นะ hyper high ระดับ high hyper high hyper ตรงนี้ ไม่ได้ด้วย hyper ตรงนี้ดีไหม ดู มันจะดีนะ hyper มันจะดีดหน่อย 45ก็ยังไม่ใช่ wave บอสอีก แล้วมัน wave ไหนเนี่ย ไม่ wave 50ป่ะเนี่ย wave 50นี่จริงๆเลย ผมอยากอันนี้ผมไม่ได้ลง endless นะ น่ากลัว ผมไม่ได้ลง endless จริงๆ นี่มันไม่ใช่บอส ไม่ใช่บอสถ้าไม่มีเลือดขึ้นนะ ตอนไหนวะ50ใช่ไหมเนี่ย50คือเบื่อเลยนะ เบื่ออะไรไม่ใช่วางเคส วางเคสเพิ่มแล้วกัน ไง วางตัวนี้อีก นี่เพื่ออัปเกรดมัน จะได้แบบเมื่อมันแบบฟาร์มโคตรเร็วเลยอ่ะ hyper ก็ดีเหมือนกัน มันต้องมี hyper เหล็ก มันถึงจะดี hyper ธรรมดาก็ดีอยู่แหละแต่ hyper เหล็กเก่งกว่า ตก map F49 แล้ว อะ โธ่เอ้ย จบไปเถอะ จบเถอะ จบเถอะพี่ เกลียดเล่นแล้ว พี่ อย่าว่านะเป็น wave 60อ่ะ มันไม่ดีเลยนะ wave 60เนี่ย โอ้ wave 60จริงด้วย มัน100 wave วะ ไม่ดีเลยเนาะ100 wave อย่างนี้เนี่ย ผมไม่ชอบอ่ะ ไม่เพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจ โอ้โห โอ้โห มันซ้อนกันเยอะเกินไปแล้ว ยังพอตีได้ยังพอตีได้ ตัวเอวียังต้อง save อยู่ เปลี่ยนตัวแล้วเอ้ยอ๋อตัว เปลี่ยนเป็น อย่างเอวีเชฟเอวีเชฟ เปลี่ยนเชฟเปลี่ยนเชฟปุ๊บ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  ยังไงเปลี่ยนเป็นเชฟถึงจะได้ เปลี่ยนเป็นเชฟถึงจะได้นะเนี่ยดูสิ มันก็ต้องเปลี่ยนเป็นเชฟแหละเพราะว่าเชฟมันเป็น damage รวมไง มามามี่อ่ะ มากินพิซซ่ากันไหมล่ะ อ่ะ51จริงด้วย นี่มันก็ยากพอแล้วมั้งเนี่ย ไปเลยเรียบเลย โอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว ไปเลย Skibidi Toilet เกิดตรงนี้ สรุปว่าผมเป็น Skibidi Toilet นะ แล้วผมก็เป็นกิจนะครับเป็นกิจเลือดเยอะๆ เป็นกิจเลือดเยอะๆนะครับ พุ่งเข้าบ้านเลย อย่างนี้ก็คงดีอ่ะ แบบมีกิจพุ่งเข้าบ้านอะไรพวกเนี้ย แบบเหมือนโหมดหลักอ่ะ กิจแบบแก แก แก ดิ่งได้สิแบบ ด้วยความเร็วสูง เห็นแบบนี้เลยอ่ะแบบเห็น กิจพุ่งเข้าบ้านตู้มระเบิดตู้มเลยอ่ะ ผมก็สะสมเงินมาเยอะพอมากเลย ผมจะจบถึง wave นี่แหละ wave 45 wave 55เนี่ย ผมจะจบ กับไอ้บ้านี่แหละ มันเล่นยาก ผมขี้เกียจ อ่ะ ผมจะให้สัก60 wave แล้วกัน ตัดสินใจแหละ มันจะ60 wave ได้ อ่ะ ผมก็จะค้างไว้อย่างนี้เลย AFK เลย อ่ะ จะให้ดูนะ AFK เดี๋ยวรอตั้งนานผ่านไปเว็บเดียวเองอะ ไม่เป็นไรอะ ผมจะรอสัก60 wave จริงๆอะ ก็เริ่มมีตัวใหม่มาแล้ว อ่ะ มีตัวใหม่ ผมอยากเป็นที่มันเลือดเยอะๆแล้วก็แมนแมนแมน แมนแล้วก็อยากให้กิจมันมีพลังแบบลัดอะไรพวกเนี้ย ลัดแบบ ตึ๊ก มันก็จะชนะทีนึงแล้วก็ กิจมันก็จะงงๆที่ มันก็จะแบบพุ่งแมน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 พุ่งเข้าบ้านอะไรพวกเนี้ย อยากให้มันลัดได้จริงๆเลยกิจเนี่ย ดูเงิน ดูเงินผม ผมยังไม่รู้ว่าผมทำอะไร 59 นะ 59 นะ จะเป็นยังไงเนาะ ปุ๊บ โอ้ โอ้ เริ่มมีตัว damage เยอะมาแล้ว skip ไปเลย จริงๆอ่ะผมมาสองคนกับเพื่อน แต่เพื่อนมันออกเกม อุ้ย เริ่มมีตัวเก่งๆเก่งๆมาแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวเก่งๆเก่งๆมาแล้ว ดีจังเลย ไม่ได้เจอตัวสมน้ำสมเนื้อ โอ้ ได้เจอตัวสมน้ำสมเนื้อสักที ตัวสมน้ำสมเนื้ออย่างนี้แหละจะดี เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ลิขสิทธิ์อีก ลิขสิทธิ์จะกินหัวผมก่อนเนี่ย ถ้าผมไปใกล้ตัวนั้นมันก็จะแบบตึ๊ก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 อะไรพวกนี้ ลิขสิทธิ์จะพุ่งเข้าหัวผมตาย ออกจาก นี่ไงเสียงรถอ่ะ ยังได้ยินไหมไม่ได้ยินใช่ไหม Skibidi toilet Skibidi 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 toilet Skibidi toilet Skibidi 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 toilet Skibidi Skibidi toilet ออกมา ตอนนี้แหละเราจะได้ใช้เงิน นี่เอาผมยังอัปเกรดตัวนึงไม่ตัน เพิ่งมารู้นะเนี่ย โอ้โห อ่อนให้ได้ขนาดนี้แล้วนะ ต้องเอาตัว damage เร็วๆเร็วๆมา ดูแขนของเขาดิซอยจิ๊กๆเลย เย้ จบแล้วเว้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ